สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะครับวันนี้ เป็นอีกหนึ่งวันครับที่เพื่อนสมาชิกของเรานะครับส่งลูกทุเรียนมาให้ ตอนแรกก็ไม่รู้พันธุ์อะไรครับพันธุ์อะไรเพราะว่าไม่ได้เขียนมาให้ในกล่องเนาะ แต่ก็เลยโทรพิมพ์ไปถามนะครับโทร Facebook ไปถามก็ แจ้งมาว่าคือพันธุ์ทุเรียนพญาลอทั้ง4ลูกนะครับ
ทองพญาลอ
ทองพญาลอ ทองพญาลอนะครับ สวนพ่อเฒ่าครับทุเรียนอร่อยธารโตนะครับอันนี้เบอร์โทรนะครับ นี่นะครับแล้วก็
แกะง่ายตา
นะ
แกะง่าย
ง่ายๆเลย
ตัดสดจากต้นส่งตรงจากสวนการันตี
นี่อันเนี้ย อีกพัน
เขาบอก
เนื้อทุกลูกนะครับทองพญาลอนะครับ ก็มีอันนี้น่าจะป๊อกแป๊กหรือเปล่า หน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็มีลูกเหมือนโตขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะ นี่นะครับทองพญาลอสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับก็เดี๋ยวมาลองกินกับปีนี้ดูน้องหมูฝากสวัสดีเพื่อนสมาชิกหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมลุงหมูครับไม่นานครับหายไปไม่ยังไม่ถึงเดือน
หายหน้าไปนานนะ ไปถึงเดือน <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราไงดีครับเอาลูกใหญ่ก่อนเลยไหม
ก็ เอาลูกใหญ่ก่อนเลยอ่ะ
ลูกใหญ่ก่อนเลยนะครับทองพญาลอ นะครับทองพญาลอ แค่ชื่อก็น่าทานแล้วนะครับเพื่อนสมาชิก
มันชื่อว่าทองก็ต้องเนื้อเหลืองอ่ะเนาะ
เหลืองมาก
ทองพญารอ
ไม่มีเราเคยกินแล้วเรา
เหมือนเราเคยกินแล้วนะครับ แล้วปีนี้เพื่อนสมาชิกก็ส่งมาให้อีกนะครับ ทองพญารอ จากธารโตนะครับ
กว่าจะถึงเรา
จังหวัดยะลา นะครับ
กว่าจะมาถึง
กว่าจะมาถึงนะก็
งอมทุกลูกเลยครับ
นานหน่อย
ดีหอมอร่อย ครีมเลยอ่ะเป็นครีมเลยเนี่ย
น่าจะเหนียวเลยเนี่ย เหมือนมีความรู้สึกจะเหนียวมันงอมมาแล้วนะถึงเราอ่ะนะครับ
งอมหมดแล้วครับ
งอมมาแล้ว
เนี่ย น้องว่าหวาน
ทองพญารอ งอมงอม
ขอเช็ดชู่หน่อยละ
นี่ก็ได้ทานทุเรียนโอ้โห
งอม
เดี๋ยวดูสิ
งอมนะครับ
งอมจัดงอมจัด โหงอมมากนะ
งอม
งอมมากๆงอมมากๆงอมมากๆเรียกว่างอมสุดๆเลยผมจับให้ดูงี้นะงอมสุดๆเลย
งอมงอมสุดๆละ
แต่ไม่เป็นไรครับผมกับลุงหมูกินเป็นอยู่แล้วแบบนี้นะ กินแบบ
ยิ่งงอมยิ่งงอมยิ่งยิ่งยิ่ง
มองเนื้อมันเหนียว
ยิ่งงอมยิ่งมะ
ยิ่งงอม ยิ่งงอมยิ่งอร่อย
น่าจะเหนียว
ยิ่งงอมยิ่งมะยิ่งอร่อยนะครับ
ซุปเปอร์
ซุปเปอร์นี่มีความนี่มี
ยิ่งงอม เงาะ
ค้ำๆหน่อยมีความเป็นซุปเปอร์เนื้อซุปเปอร์ด้วยนะ
ใช่ งอมมาดีครับไม่ต้องเคี้ยวมาก
ไม่ต้องเคี้ยวมาก
ดูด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 เกินเลย
นี่มีความแบบ เนื้อเป็นแบบซุปเปอร์นี่ถ้า ซุปเปอร์หมายความว่าเวลาเพื่อนสมาชิกไปกินทุเรียนฝั่งมาเล ฝั่งมาเลนะครับ มันจะมีเนื้อที่เรียกว่าเนื้อแบบงอมจัดๆอย่างเงี้ยเขาเรียกว่างอมจัดๆมันก็จะออกค้ำนิดนึงนะครับ ถ้าสมมติว่าเราไปกินโอฉีหรือ มูซังคิงที่มาเลเซียนะครับ แล้วไปเจองอมมากๆอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าซุปเปอร์มูซังคิงหรือว่าซุปเปอร์โอฉีนะครับ มันก็จะงอมมากๆอันนี้ก็ผมก็จะใช้คำว่าซุปเปอร์พญาลอ นะครับทองพญาลอนะครับก็จะงอมจัดๆเดี๋ยวมาลองกินกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าเพื่อนสมาชิกทางภาคใต้จะเป็นกลุ่มทานทุเรียนสุกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพวกเนื้อพวกนี้ก็จะ ต้องพิเศษจริงๆนะครับเดี๋ยวลองดูหลายๆลูกนะครับเพราะลูกนี้งอมมากเนาะ ดูลูกนี้ซิว่าจะงอมยังไง
นี่ยังงอมน้อยหน่อย
งอมน้อยหน่อย ก็จะได้เห็นเนื้อเยอะขึ้นอ๋อสีสวยมากเนาะ
สีสวยอันนี้จะสีเหลืองกว่า
นะครับอันนี้เนื้อซุปเปอร์
คนละตรงนะ อันนี้เหลืองอันนี้ออกขาวหน่อย
อันนี้เนื้อเหลือง
อันนี้ออกขุ่น
อันนี้ ขุ่นอันนี้มันงอมจัดครับออกเนื้อซุปเปอร์
ๆแต่เขาว่าพันธุ์เดียวกันนะ
เขาบอกพันธุ์เดียวกัน
แต่เนื้อคนละสี
แต่เนื้อคนละสี
ลุงหมูก็เอาตามที่เขาว่าแหละ
ตามเขาว่านะ
เพราะเราก็ไม่เคย เราก็ไม่มี
เราไม่เคยเห็นต้นจริงๆอ่ะนะครับ
เราไม่เห็นต้นจริง
ยังไม่เคยเห็นต้นจริง
แต่เนื้อคนละสีนะฮะเนื้อคนละสี
เนื้อสวยเนื้อสวย
นี่เหลืองอันนั้นเนื้อขุ่น
ขุ่นๆหน่อยแต่จริงๆมันก็สีดูดแสงทั้งคู่นะครับถ้ามองแคบๆนะคือสีมันจะเป็นแบบนี้ครับสีมัน
นี่ สีสด
จะเกินแสงอ่ะ
สี เข้มสีเข้ม
มันจะไม่ค่อยเงา
สีเข้มกว่า
เนี่ยนะ
สีเข้มสีสดกว่า
เงานิดเดียวนะครับจะดูดแสงซะมากกว่าส่วนอันนี้ก็จะดูดแสงไปเลย นะครับ นี่
ผ่าหมด3ลูกเพราะมันระยะเดียวกันหมด
มีอยู่4ลูก กับทองพญาลอนะครับ ให้ดูกว้างๆแบบนี้นะครับ นี่อันนี้เจ้าของเพจ ของกุนซือไก่ต่อนะครับนี่อันนี้ที่ส่งมาให้ทองพญาลอ คือรูปแบบนี้นะนี่อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เนื้อที่เขาเรียกโอ้โหเนี่ยเนื้อตามภาพเลยนะตามคลิปเลยเห็นไหม
โอ้เนื้อสวย
เนื้อตามคลิปเลย นี่ เนื้อสวย อันนี้ก็เริ่มแล้วนะ
ใช่ฮะ
อันนี้ก็เริ่มเหมือนอันนี้แล้วนะเป็น
อันนี้เนื้อเดียวกัน
มีความเป็นซุปเปอร์แล้วนะครับ
อันนี้เนื้อเดียวกัน
มีความเป็นเนื้อซุปเปอร์แล้ว นะครับ นี่ จริงๆมีอยู่ช่วงหนึ่งนะที่อินเทอร์เน็ตบ้านเราจะแชร์ลูกทุเรียนที่เป็นเนื้อประมาณนี้
เพราะว่า อันนี้ เขางอมเหมือนกัน
งอมจัด
อันนี้ยังไม่งอม
อันนี้สุกพอดี
พอดี
อันนี้สุกกำลังกินเลย
พอดีเนื้อเข้มหน่อยทางงอมจัดเนื้อมันจะออก
มันมนหน่อย
มันมนหน่อย
นี่อันนี้ครับ สองลูกนี้มีความเป็นเนื้อซุปเปอร์นะครับเนื้อซุปเปอร์นี่ คือเห็นอย่างเงี้ยแล้วผมน้ำลายสอเลยนะคือต้องบอกว่า ถ้าคุณกินทุเรียนสุกนิ่มมากๆเป็นนะ คุณจะบอกว่าโอ้โห อย่าพูดแล้วก็กลืนน้ำลายผมบอกได้เลย แต่ถ้าป้าตุ้ยบอก
ประตุ้ยโปรดเลยเนี่ยของโปรดประตุ้ย
อ๋อป้าตุ้ยเลย
กำลังใจคนกิน
ไม่ใจกันป้าตุ้ยสายหามป้าตุ้ยกินหามเลยครับแต่ถ้าผมกับลุงหมูนี่กินนิ่มนี่ชอบเลยนะครับ นี่น่าจะเนื้อซุปเปอร์เหมือนกันเปล่า อันนี้เนื้อประมาณนี้นะอันนี้เนื้อประมาณนี้นะเนื้อประมาณนี้ นะครับ
งอมน้อยหน่อย
งอมน้อยหน่อย
งอมจัดงอมเต็มที่งอมเต็มที่
อันนี้งอมน้อยหน่อยขออนุญาตกดนิดนึงนะครับนุ่มนิดก็นุ่มแหละนะครับแต่ก็ยังอยู่ในสีสวยๆอยู่นะครับและนี้ก็เป็นงอมมากงอมมากผมจะใช้คำว่าซุปเปอร์นะเพื่อนสมาชิก แล้วก็อันนี้ก็พอดีอันนี้ก็ เนื้อซุปเปอร์ ซุปเปอร์นะครับผมอิงมาจากมาเลเซียนะผมอิงมาจากมาเลเซียวันแต่ก่อนไปมาเลเซียไปกินทุเรียน กับสวนหลายๆสวนนะครับแล้วก็ ไปเปิดหูเปิดตานะเราบ้านเรากินแต่ทุเรียนสุกตัดนะครับแล้วผมก็ไม่เคยไปกินทุเรียนสุกนิ่ม เราก็รู้สึกว่า น่าจะไม่อร่อยแต่จริงๆแล้วกลับกลายเป็นว่าโคตรอร่อยนะโคตรอร่อย แล้วเขาก็บอกว่าเนื้อแบบนี้เนื้อที่แบบค้ำๆอย่างเงี้ยมันมีช่วงหนึ่งที่เขาแชร์กันนิ่มๆของมาเลเซียเนื้อดำๆเงี้ยคนไทยก็บอกโอ้ยกินไม่ได้อย่างเงี้ยนะ แต่ผมเชื่อเลยครับว่าราคาโคตรแรงเลยที่นู่นนะครับเขาจะเรียกว่าซุปเปอร์ถ้าเป็นมูซังคิงก็เรียกซุปเปอร์มูซังคิงหนามดำเขาก็เรียกซุปเปอร์โอชิอะ เนื้อข้นๆซุปเปอร์เทกกาอย่างเงี้ยนะครับกินแล้วโอ้โหมันโหดนักนะครับมาเราเอาเนื้อปกติก่อนไหมเนื้อฉ่ำเลย
เนื้อปกติ
เนื้อปกติก่อนนะกับทองพญาลอลุงหมูพูดถึงคนนี้ก่อนคนดูหน่อยว่าทองพญาลอสีเนื้อเป็นไง
นี่ครับ ถ้าเขาไม่งอมมาสุกพอดีเนื้อเขาจะเข้มหน่อยแล้วเนื้อเขาจะเนียนสว่างมาก
ครับ
ถ้างอมเนี่ยมันก็จะออกค้ำๆหน่อยเนี่ย
มาคู่อะไรมาวางคู่ใกล้ๆกันเลย
อันนี้
นี่นะครับเนี่ยเห็นไหม
นี่ เนื้อผิดกันนะเนี่ย
ในปกติกันนะซุปเปอร์
อันนี้สุกธรรมดาสุกพอดีอันนี้สุกงอมงอมเต็มที่เลย
คือซุปเปอร์นะครับมา สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ กินเลยพอดีประตูลงเนื้อไหนดีครับ
เอาอันนี้ก่อน
อันนี้ก่อนนะ
เอาสุกพอดีก่อน
สุกพอดีก่อนนะดูข้างใน
ที่ไม่งอมอุ้ยเนื้อหนาเนื้อหนา
อุ้ยสวยนะเนื้อหนานะ
เนื้อหนาเม็ดเล็ก
รู้สึกถึงความเหนียวเพียงมันเป็นครีมนะ
นิ่งๆนะห้ามขยับ
ยังไม่ทันกินนะแบบผมน้ำลายสอแล้วนะครับกับทองพญาลอลูกนี้เนื้อหนา
อืม
อ่ะเอาไหมแบ่งไป
ถ้าทานจะอร่อย
บีบไป บีบไป
อืม
ใช่
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อืม
เคิร์มเลยไม่ได้ละ
เนื้อเขาหนึบเนาะ
เหมือนไม่ได้กินมานาน
เนื้อเหนียวเนื้อหนึบดิ
โคตรอร่อยเลยอ่ะ
อืม
ทองพญาโคตรอร่อยเลยอ่ะ
เขาเหนียวมากเลย
น้ำลายสอได้สอ
เหนียว
เหนียวติดเลย
ครีม
ไม่ได้กินมาหลายวันหลาย
เหนียวติดเพดานอ่ะตรงนั้นติดเพดานเลยอ่ะ
เหนียวครีมหอม
อร่อย สุดๆสุดๆสุดๆอร่อยจริงๆครับสุกพอดีเนี่ยอร่อยมากเดี๋ยวเราจะทานงอม
ละมุน ตา
เพดานเลยนะเดี๋ยว
เหนียว อันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
หมูเอากะเลยครับ
อันนี้เม็ดใหญ่อะ
อันนี้อันเดียวกันไหมเนี่ย
อันนี้ก่อน
เอาเลยครับลุงหมูวางนี้หน่อย เอาอีกลูกนี้
ในลูก
ทองพญาเรานี่อร่อยนะ
โอ้
โอ้เนื้อร่อนเนาะ
เนื้อครับ เนื้อร่อนดี
เนื้อร่อนดีด้วยนะ มีความเหนียวมีความข้น
สองรุ่นจะรสชาติเดียวกันนะความสุกเข้าไป
นี่อันนี้ระยะเดียวกัน โคตรอร่อยเลย
ปากมันขึ้น
เนาะ เดี๋ยว แบบเด็ก
มันไม่ชนเลยอะมันไม่ชน
ไม่มีการอวยเลยทั้งนั้นครับอร่อยคืออร่อย
แบบไม่อวยรีวิวแบบไม่อวย
หวานจัดเลยหวานจัด
ไม่อวย อร่อยคืออร่อย
อ่ะใส่
อ่ะเดี๋ยววัดบิกหน่อยครับลุงหมู
นะ
วัดบิกหน่อยครับ
มันเป็นไง
เอาเนื้อปกติก่อนวัดบิก เราจะได้ดูว่าตอนที่เป็นเนื้อซุปเปอร์ Brix มันจะลงหรือมันจะขึ้น
วัดบิกมันก็
เนื้อดีมากเลย
เม็ดเนี่ย
หวานครีมละมุนเนื้อเนียนหอม
ออกแต่อันออก
ข้น ครีมข้นๆหนืดๆกินแล้วติดเพดานคอนะครับติดเพดานปากนะครับ นี่หมูวันนี้ผมชิมก่อนแล้วกัน
กินไปเลย
นี่นะครับ
กินเลยไม่ต้องชิมแล้ว
ทองพญาลอ
<laughs> กินเลย
อย่าดูกี่บิกนะเกือบ40ไปแล้ววางขนาดนี้
เนี่ยขอวัดนิดนึงครับ
กินเลยเต็มใจ
หมูเอาอีกครับ
วางขนาดนี้เกือบ40บิกแล้ว
โอ้นี่อร่อยจริงนะไม่ผิดหวัง
อร่อย
น้ำลายแตกในปากเลยอะ
นี่อร่อยมาก เนื้อหนาด้วยและเนื้อเหนียวที่จริง
ใครอยากกินนะครับเบอร์นี้นะเบอร์นี้เนี่ย
ๆนี่ครับทานไม่ผิดหวังเลยครับ
อืม
หวานเจี๊ยบเลย
กลิ่นมันหอม
กินแล้วมีความ10ไหนเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ
หวาน
39.3 บริก
น่ะมาเกือบ40 บิกอ่ะ
นะครับ นี่เบอร์โทรนะครับสวนพ่อเฒ่าทุเรียนอร่อยธารโตยะลาครับเบอร์นี้
อร่อยจริงครับ เนื้อเขาไม่
คุณ capture นะคุณอยากจะกินอ่ะคุณ capture นะ
มีแกนมีอะไรเนาะ
โอ้เนื้อเนียนนะขนาดนี้
โอ้เนื้อละเอียดมาก
ไม่มีรอยต่อไม่ได้อะไร
เนื้อละเอียดมาก โอ้โหกินแล้วเข้มข้นจริงๆอ่ะไม่หน่อยนะ
อร่อยอ่ะอร่อยจัด อร่อยอร่อยอร่อยเดี๋ยวลองกินเนื้อซุปเปอร์บ้าง
หวานอ่ะ เนื้อซุปเปอร์นะ
คนละเม็ด
เนื้อซุปเปอร์อย่างเงี้ยครับค้ำๆอย่างเงี้ยนะผมจะเรียกตามคนมาเลเซียเขาเรียกกันเขาเรียกเนื้อซุปเปอร์ ขายแพงกว่าเนื้อปกติอีก
นี่ครับ
เพราะมันจะข้นมากแต่ผมไม่รู้สำหรับธารโตเป็นยังไง ท
คนละเม็ดเลย
องพญาลอเป็นยังไงนะครับ ต้องคนละเม็ดเลย ต้องใช้ดูดเอาแล้วล่ะ
เอาเม็ดเล็กลงไป
โอ้เฮ้ยมีความเหนียวนะ
เหนียวดิ
เหนียวนะมีความเหนียวนะ
เหนียวเหนียวเหมือนกันเนี่ย
งอมแต่เหนียวนะ
อืม
ก็อร่อยเลย
เนาะ งอมเนาะ
งอมยิ่งอร่อยงอมยิ่งอร่อยซุปเปอร์ยิ่งอร่อย
นี่งอมโอ้โหกัด ผ่าจมมีดเลยดูเนื้อครับเนี่ยนะดูเนี่ย ผ่าจมมีดเลยเนี่ยเม็ดดิ้น
โอ้หนาหนา
เนื้อซุปเปอร์ยิ่งอร่อย
ซุปเปอร์นะเนาะโอ้โห สองเนี้ยขอซุปเปอร์สักไหนอะ
ตามสบาย
อร่อยข้นครีมละมุนเหนียว
สุดยอดสุดยอด ติดไปนนนิดนิด เพราะเป็นซุปเปอร์มึงงอมจัดไง ทีนี้คือนิดนิด เพื่อเป็น อะไร
เสน่ห์
เป็นเสน่ห์ของทุเรียนอ่ะที่งอมขนาดนี้มีนิดนึง
แต่หวานครีม
แค่เม็ดรีบเม็ด
แต่ว่าไม่มีก็ไม่ได้แต่ว่ามีนิดนิด
น้ำเนี่ย
เม็ดรีบเม็ด
แต่ถ้าสุกธรรมดาไม่มีเลย
เอาเป็นว่าเนี่ยคุณเห็นทรงเนี่ยนะเรียกว่าเนื้อซุปเปอร์เนี่ยนะ
อืม
ซุปเปอร์ทองพญาลอเนี่ยนะโคตรอร่อยเลย
อ้าวครับ อร่อยมากครับ
โคตรอร่อยเลยบอกงี้อันนี้อร่อยแล้วนะ
อืมอันนี้โคตรอร่อยเลยซุปเปอร์เนี่ย
เนื้อซุปเปอร์อร่อยกว่า
โอ้โห
ละมุนลิ้นละมุนคอเหนียวละมุนแน่นๆหวานฉ่ำ
อืม โอ้โหหวาน หวานแสบคอเลย
ไม่ห่วงเม็ด
อืม
เนื้อกับเม็ดร่อนดี
อืมไม่สุดเลย
เดี๋ยวผม เดี๋ยวกินอันนี้สิอันนี้อีกลูกหนึ่ง
อืมเนี้ยแหละ
มีความซุปเปอร์หน่อยอ่ะ
อืมเปิดเหมือนกันนะ
โอ้โหโคตรอร่อยเลย
โคตรเลยนะ
โคตร creamy เลยอ่ะ
อืม
ดูเนื้อดิ
อร่อยจริงอร่อยจริง
หมูต้องกินลูกนี้ลูกนี้ creamy มาก
ก็ลูกเดียวเออลูกนี้
เนี่ยซุปเปอร์เหมือนกันแต่อันนี้ซุปเปอร์น้อยกว่าอันนี้ซุปเปอร์มากกว่า
ซุปเปอร์ ง่าย
มีทุกระยะ
อันนี้งอม อันนี้งอมงอมสุดๆอันนี้เกือบสุด
สามระยะ
อันนี้ธรรมดาน้อยอร่อยเลย เนี่ยกินสามระยะเนาะ ธรรมดา งอมหน่อย งอมมาก
งอมมาก ไม่ตายไม่ตาย
มากมาก
โหโคตรอร่อยเลย
มาก
ทองพญาลอนะครับอ่ะเดี๋ยว มีอยู่4ลูก2ลูกนี้เหมือนกันนะครับ
นี่รสชาติเดียวกัน
เรียก สุกพอดี
อืม
คนที่ชอบกินสุกพอดีชอบเลย
อันนี้ค่อนข้างงอมหน่อย
อันนี้ค่อนข้างงอมก็เนียนมากเลย
อันนี้งอมงอมงอมเต็มที่เลย
งอมเต็มที่เรียกซุปเปอร์นะโคตรอร่อยเลยนะครับคือ3ระยะเนี่ยนะ
อืม
ไม่ผิดหวังสักตัวเลย
อืม
สุกพอดี เริ่มจะงอม แล้วก็เนื้อซุปเปอร์
อืม
โอ้โห ด้วยความเป็นครีมด้วยความเป็นอะไรพวกนี้นะ
โอ้ มาเต็มมาเต็ม
มาเต็มมาเต็มนี่ต้องเดี๋ยวต้องดอยอีกหน่อยนี่ดูดอยอีกหน่อย
อื
มาเต็ม
ม
กี่ลูกเลย
มาเต็มนี่
สี่ลูกเลยอร่อยทั้งนั้นเลยงอมก็อร่อย
เร็ว คืออร่อยจริง
ไม่งอมก็อร่อยโอ้โหแล้วทำกรอบนอกนุ่มในมันจะอร่อยขนาดไหนเนี่ย
โคตรอร่อยเลย
<laughs> อันนี้กรอบนอกนุ่มในมันไม่มี
ครีม
มันมีสุก
เหนียวแน่นละมุน
ต้องมีมาจะมีคำตอบ
อืม
หวานฉ่ำ
ไม่มีมาเลยไม่มีคำตอบ
พูดใครกินสุกนิ่มเป็นนะ
อืม
เพราะว่าในนี้ไม่มีเนื้อหาไม่ให้เทสนะ
อย่างนี้เด็ด
มีแต่สุกพอดีสุกแล้วก็
งอม
งอมแล้วก็เนื้อซุปเปอร์
เอออร่อยจริงครับ
หมูแล้วตรงนี้
อืม
ชิมตรงนี้
เอาละ
นะแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วหวานจัด
เป็นไงน้องหมูสรุปหน่อยเดี๋ยว
อร่อยมากหวานมาก ว่า <coughs> หมูอยากจะกิน
หวานเหนียวมัน
ทองพญาลอทองพญาลอ
เยอะอยาก จะกินแยะเนี่ยคือเก็บไปกินนี่คือเก็บกลับไปกินยาอีกลดน้ำตาลอีก
นี่ถ้าแช่ตู้เย็นนี่แช่ตู้เย็นเนี่ยเอาไปกินได้นะเพราะเนื้อมันครีมมาก
<laughs> อืม แค่นี้ก็เต็มที่แล้ว สามสี่สาม
พูดถึงเนื้อพูดถึงรสชาติหน่อยครับให้เพื่อนสมาชิกได้
เม็ดนะ รสชาติสุดบรรยายเลยครับรสชาติดีมากอร่อยมาก ถ้าคุณต้องการ ทองพญาลอเนี่ยไปทานนะไปตัวคุณไปสั่งก็ได้เลยแล้วคุณทานแล้ว
เบอร์นี้เอาเอง
<coughs> แล้วคุณจะทานแล้วคุณจะติดใจมากครับ คุณจะทานแล้วคุณอยากทานอีกผมนะรับรองว่าทานอยากทานทุกปีอ่ะ เพราะอร่อยจริงหวานความหวานเข้มข้นมากแบบเกือบ 40 บิกนะพี่กัน
หวาน มันไหม หวานแล้วมันไหม
มีครบรสเลยเนื้อ
ครบ รสแต่มัน
มันเหนียว
หน่อยนึง
และเนื้อละเอียดมากเนื้อมันจะหนึบเหนียวติดเพดานแหละว่างั้นเนี่ย
ดูความเหนียวเนี่ยเวลาฉีกมาเห็นเหนียวเหนียวไหมเนี่ยเหนียว
อืม
โคตรอร่อยเลยอ่ะ
อืม
อ่ะ ขอบคุณเพื่อนสมาชิกของเรานะครับที่ส่งสวนพ่อเฒ่านะครับ
โอ้อร่อยมากครับทุเรียนคุณอร่อยมาก
ทุเรียนอร่อยจากธารโตจังหวัดยะลานะครับต้องบอกว่ายะลาเนี่ยมีทุเรียนที่อร่อย เยอะมาก
แยะแยะ
แย่มากแล้วก็ที่โด่งดังขึ้นมาแล้วก็ยังไม่รู้จักอีกหลายหลายสายพันธุ์หลายพันธุ์นะครับที่เรียกว่ารอฉายแววขึ้นมาหลายๆตัวนะครับ ก้อนนี้เป็นอีกหนึ่งตัวครับที่เรียกว่า ทองพญาลอนะครับที่ผมใช้คำว่าจริตคนไทยอ่ะที่กินทุเรียนสุกนิ่มเป็น ผมจำนะครับถ้ากินทุเรียนสุกนิ่มเป็นคุณจะบอกว่าทองพญาลอเป็นหนึ่งตัวแล้วผมใช้คำว่ากลิ่นเบา กลิ่นเบาไม่ได้ฉุนไม่ได้เหม็นมีความหอมเวลากินก็จะหอมด้วยนะครับ ผมไม่มีพันธุ์ขายนะครับไม่ต้องมาถามตอนนี้นะแต่ถ้าใครอยากจะกินผมให้เบอร์ไปแล้วนะครับสวนพ่อเฒ่าธารโตจังหวัดยะลานะครับ อร่อยแน่นอน confirm นะครับ
อร่อยแน่นอนครับคุณสั่งทานได้เลยครับคุณไม่ผิดหวัง
แม้กระทั่งอยู่ในจุดที่เรียกว่าระยะซูเปอร์คือมีความค้ำหน่อยนะครับผมใช้
ความเต็มที่
มีความเป็นเนื้อซูเปอร์นะครับซูเปอร์ทองพญาลอนะครับ
ไม่ขมไม่มีรส
คือใช้คำว่าคุณไม่ผิดหวังอ่ะ
ติดนิดๆเหมือนไม่ขมแหละก็ว่าไม่ขมแหละ
คุณไม่ผิดหวังอ่ะเนี่ย คุณไม่ผิดหวังอ่ะนะครับแล้วก็เนื้อรองมาหน่อยนี้ก็กินดีมากแล้วก็กินดีทุกตัวแต่ยังไม่เคยกินสุกหามนะ สุกหามยังตอบไม่ได้นะครับแต่ระยะ3ระยะนี้โคตรอร่อยเลย
ก็อร่อยมาก
อ่ะสรุปเลยครับลุงหมู
ครับอร่อยมากครับขอบคุณมากครับที่ส่งทุเรียน ทองพญาลอมาให้ลุงหมู กับทีมงานได้รับประทานกันโอ้โหทานแล้วติดใจครับทานแล้วอยากทานอีกทานแล้วอยากทานอีกทานแล้วอยากทานอีกครับ
ของอร่อยจริงของอร่อยจริง
มีถ้ามีอีกก็ส่งมาได้เลยครับยินดีครับ ยินดีทานได้ตลอดครับ
<laughs> โอ้โหบอกเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับเราอยู่ที่ไหนเอ่ย
ถ้าต้องการสายพันธุ์ต่างๆที่เรามีนะเรามีตั้ง200สายพันธุ์โทรมาถามได้เลยครับ เบอร์แรก 0817614575 เบอร์ที่2 0817612401 เบอร์ที่3 0899392635 ครับ
เราอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีครับขอบคุณเพื่อนสมาชิกจากจังหวัดยะลาธารโตครับสวนพ่อเฒ่าที่จะส่งมาให้บันนี้นะครับ คุณหมูขอสโลแกนหน่อยครับ
ขอโทษนะครับที่ทำให้คุณรวยขึ้นนะคร
สัวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ
โอ้โหอร่อยจัดพันนี้
บอกแล้วให้